สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย สีโฟร์ซีซั่นจาก ที โอ เอ เครื่องดื่มช็อกโกแลตมอลต์ปรุงสำเร็จ พัดลมมิรา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งการให้โอกาสผ่านเสียงเพลงเพราะนี่คือรายการจันทร์พันดาว และช่วงนี้สนับสนุนโดยเล็กตาซอย ครับคุณผู้ชมครับสำหรับนักสู้ฝันที่ชนะในรายการของเรานะครับทางรายการของเรานั้นจะมอบเงินรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจนมอบเงินสนับสนุนสมทบให้นักสู้ฝันอีก หนึ่งหมื่น บาทรวมทั้งหมดเป็น สองหมื่น บาท ขอต้อนรับน้องๆจากโรงเรียนสุรศักดิ์วิทยาคมจากจังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ สีสันสดใสสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะนอกจากเสื้อแล้วยังมีผอ.ที่เตะตาสวัสดีครับผอ.ครับท่านผอ.ฮะ ท่านผอ.สวัสดีครับยืนนิดนึงท่านผอ.สวัสดีฮะ สวัสดีนะฮะท่านผอ.ครับ
เออทำไมโรงเรียนนี้ผอแต่งตัวสมถะเหลือเกินครับ บอกผอลืมตาด้วยครับ เป็นคนไม่กตัญญูก็เลยไม่ลืมตา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยเอาละฮะแน่นอนครับมาถึงหัวหน้าทีมของเรานะครับทุกสัปดาห์เลยขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับหัวหน้าทีมของเราทั้งสามท่านนะครับพี่เป็กกี้ศรีธัญญาน้องเกรซกาญจน์เกล้าและพี่บอลเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมให้กำลังใจนักสู้ฝันทั้งห้าท่านของเราในค่ำคืนนี้ครับเชิญครับ เอาละได้เห็นชมหน้าของนักสู้ฝันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปที่พี่เป็กกี้ก่อนเลย
คุณอ้อนี่น่าสนใจมากเพราะว่าอะไรดูแล้วเขาน่าจะเดือดร้อนเรื่องเงินนะเพราะว่าดูตึงไปหมดเลยอ่ะคุณจริงๆออกมายืนตึงข้างๆพี่ซีเลยค่ะมา
เชิญเลยครับมาท่านแรกของเราในค่ำคืนนี้ครับคุณอ้อฮะ โอ้โหดูมี
เดี๋ยวสวัสดีก่อนค่ะ
ครับ
โอ้โห
พี่คะ
อ่าดึงลุกไม่ขึ้น
สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งนะฮะเอาแนะนำตัวเองนิดนึงครับคุณอ้อครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อนางสาวสันสนีพลอยวิไลนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าอ้อค่ะ ก็ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาทรัพยากรมนุษย์
อันนี้คือ เอช อาร์
ใช่ค่ะ
Human Resource ใช่ไหมครับคือ
ใช่ฝ่ายบุคคล
จริงๆหน้าหน้าที่การงานก็ดูดีน่าจะน่าจะมีรายได้เยอะ
ดูเหมือนรวย ดูเหมือนรวย
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นเอาแล้วทำไมต้องมาสู้ในรายการจันทร์พันดาวเพราะอะไรคะ
ก็มีหนี้เยอะค่ะ อยู่อย่างอดอดอยากอยากๆกินอดมื้อกินมื้อ
อืม
โอ้โห
ขนาดนั้น
แม่
สภาพนี้อดมื้อกินมื้อเหรอครับ ถ้าสภาพนี้อดมื้อกินมื้อผอนี่ไม่มีจะกินเลยนะครับผม
ตุนไว้ตุนตุนนี่เราเยอะมีอะไรเกิดจากอะไรบ้างครับ
ค่าที่เราเราเรียนทั้งหมดค่าเทอมค่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องส่งเงินให้ที่บ้านเดือนละหมื่น เพื่อที่เขาจะไปจ่ายค่าบ้านค่ารถที่พ่อเอาไปเข้าธนาคารเอาไว้
แต่ดูจากสไตล์แล้วผมว่าน่าจะเป็นคนเต้นเก่ง <laughs> อืมลองดูไหม
ภาพลักษณ์จะเสียหรือเปล่าคะ
ไม่เสียหรอกภาพลักษณ์ไม่เสียพี่กลัวเวทีพี่เนี่ยจะเสีย
เออ
ถ้าพร้อมแล้ว music มา เห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิวข้าวมากเลยอ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ได้เงิน สองหมื่น บาทไปสิ่งที่คุณอ้อจะนำไปสานฝันตัวเองคืออะไรครับ
ก็คือให้แม่ให้พ่อแม่ใช้หนี้ค่ะ
คือตั้งใจมาทำเพื่อพ่อแม่เลยเอาละครับคำถามครับจะเลือกหรือไม่เลือกครับ
ใช่ ค่ะ
คำตอบนะครับ ตอบว่า ยังไม่เลือกนะครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรนะครับคุณอ้อครับ
ค่ะ
รอไว้ก่อนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโอเคนะฮะต่อเลยนะฮะท่านต่อไปคือน้องเกรซนะครับน้องเกรซจะเลือกฟังเรื่องราวของใครก่อนครับ
รอสักครู่
สงสารคุณอามากเลย
อาช้างเหรอ
ไม่รู้ว่าตื่นหรือหลับ
เออ
ไม่ใช่อย่าถามว่าตื่นหรือหลับส่างหรือยัง
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อเขาเรียกว่าหล่อไม่ส่าง
เออ
อ๋อหรอ
ขอเชิญอาจารย์ครับ อะไรฮะ สวัสดีครับคุณอาครับ
ผมนายประสาทแซ่เซียมครับ
ครับ
อาช้าง ค้าอาชีพค้าขายครับ
ขายอยู่แถวไหนฮะ
ท่ารถรังสิตครับ
ครับผมทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเป็นยังไงครับ
ปีห้าสี่ก็น้ำท่วมครับก็
คือตอนนั้นปีห้าสี่น้ำท่วมใหญ่เลยนะฮะ
ครับ ครับ
ร้านเสียหายเยอะแยะมากมายแค่ไหนครับ
ครับหมด
หมดเลย
ลอยน้ำหมดครับ
ก็เลยตัดสินใจว่า
ผมก็หนีไป ไปทำเกี่ยวข้าวอยู่ อยู่พักหนึ่งครับพอน้ำแห้งผมก็ กลับมาไปทำพื้นปรับปรุงพอปีห้าเจ็ดไฟไหม้ครับ
อ่าน้ำท่วมไปแล้วนี้ไฟไหม้ต่อเลย
ปีห้า ครับไฟไหม้ครับ
ไฟไหม้ต่ออีก
ครับ
บ้านหลังเดิม
ครับ
หมดไหมฮะถึงขนาดไฟไหม้นี่หมดเลยไหมครับ
หมดครับทุกวันนี้เช่าบ้านเขาอยู่ครับ
วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาสู้ในรายการจันทร์พันดาว
ครับผม
ถ้าได้เงิน สองหมื่น บาทครับอาช้างครับ จะนำเงินไปทำอะไรครับ
ก็ไปลงทุนบ้างบางส่วนส่วนอีกส่วนหนึ่งก็กะจะไปใช้หนี้เขาบ้างครับ
จะไปใช้หนี้เขาด้วย
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะฮะอยู่ที่ทั้งสามท่าน
ครับ
ว่าจะเลือกอาช้างหรือไม่เพราะฉะนั้นคำถามครับ
ครับ
จะเลือกหรือไม่เลือกครับ ไม่แน่นะฮะเป็น character แบบนี้นะ อาจจะสร้างความประหลาดใจให้กับคนดูก็ได้คำตอบนะ ตอบครับ ยังไม่เลือกนะครับไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรนะครับ ยังรอได้อยู่
ก่อนนะ
ช้างฮะรอก่อนนะครับรอก่อนนะครับทางด้านนู้นนะครับ
รอสักครู่รอสักครู่
รอก่อนนะรอ
อ่ารอก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาละครับเหลืออีกสามท่านไปที่พี่บอลครับพี่บอลจะเลือกฟังเรื่องราวของใครต่อครับ
ตอนนี้เหลืออยู่สามสาวนะฮะ
ครับ
น้องสี่ครับเชิญครับ
ขอเชิญทั้งสี่ครับเชิญครับ สาวน้อยน่ารักของเราสวัสดีครับน้องสี่ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวศิลปภาแจ่มดวง
จ้ะ
อายุ สิบหก ปี เรียนอยู่โรงเรียนราชวินิตบางแคปานขำค่ะ
เราทำอะไรอยู่ที่บ้านเล่าเรื่องราวให้พี่ๆเขาฟังนิดหนึ่งค่ะเอาเป็นยังไง
หนูก็ แสดงลิเกค่ะ
เล่นลิเกด้วย
ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีงานก็ไปเปิดหมวก
เปิดหมวกนี่คือร้องเพลงเปิดหมวก
ใช่ค่ะ หาทุนการศึกษา
จริงๆหนูอายุยังน้อยอยู่ทำไมหนูต้องออกมาทำงานหนักแบบนี้เพราะอะไรคะเกิดอะไรขึ้นกับที่บ้าน
ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อหนูเขาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง แล้วก็เป็นวัณโรคด้วย ก็ทำงานหาให้พวกหนูเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว
อืม
ก็เลยต้องออกมาทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนคุณแม่ก็เป็นคนตกสำรวจจะไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่าเขา
ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียน
ไม่มี ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นความฝันของหนูในค่ำคืนนี้ค่ะถ้าวันนี้ได้เงิน สองหมื่น บาทไปน้องสิจะนำไปทำอะไรคะ
เอาไปจ่ายค่าเทอมแล้วก็ไปเป็นเงินในการรักษาคุณพ่อด้วยค่ะ
จะบอกว่าตอนนี้น้องสินั้น ติดค่าเทอมที่โรงเรียนอยู่ตั้งแต่ม สอง แล้ว
ฮะ
นะครับมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เรียนต่อเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ตั้งใจมาทำความฝันของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คำถามนะฮะ
หกพันเท่าไหร่
ทั้งสามท่านจะเลือกหรือไม่เลือกครับ คำตอบนะครับตอบครับ เลือกนะทั้งสามท่านเลย เอาละ เพราะฉะนั้นวันนี้สิทธิ์นั้นจะกลับมาที่น้องสิ
น้องสี่ลิเกใช่ไหมลูกชอบเล่นตัวโกงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะข้ามถนนระวังเอาไว้ ให้มองขวามองซ้ายเถิดนะคุณนายเจ้าเอ๋ยให้มองซ้ายให้มองขวา ให้มองซ้ายและมองขวาพอรถวิ่งมาข้ามเลย
เฮ้ย
ลองแบบว่านางโกงดินางโกงคุยกับนางเอก
ถึงและบ้านอีนางตัวดีเนี่ยวันนี้นะจะมาจัดการมันให้ได้เลยมาแย่งผัวฉันได้
แล้วเดี๋ยวเราเป็นตัวโจ๊กตามนางโกงมาสิเราเป็นตัวโจ๊กด้วย เราเป็นตัวโจ๊กด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่ลิเกเขามีชอบหนังตะลุงด้วยเหรอคุณ
หลังตะลุงสตูนู้นหรอก
โอเคพอแล้วมาเอาละฮะพี่บอลแล้วครับ
เกือบทุกอาทิตย์ครับที่ผมสานฝันให้คนได้เงินกลับบ้านไปถ้าหนูเลือกพี่บอกได้เลยว่าพี่จะทุ่มสุดตัว
ในการให้เงินน้อง
ใช่
อุ้ย เอาไปก่อนเลย
เฮ้ย
ฮะ
คนเราทำดีไปหวังหน้ากล้องมา <coughs> อันนี้ พี่จะบอกว่าพี่ให้ไม่จำเป็นต้องเลือกพี่หนูเลือกพี่เก๊ก็ได้พี่เป๊กก็ได้นะอันนี้เก็บไว้ ใช้ถึงสิ้นปีเนอะ
เอาขอบคุณพี่บอลครับไป อันนี้เก็บไว้เป็นเงินรางวัลเป็นกำลังใจนะมอบให้หนูนะอ้าวคำถามนะฮะ น้องสิจะเลือกใครครับ คิดดีๆนะครับ คำตอบครับ
พี่บอลค่ะ
คำตอบเลือก เลือกพี่บอลนะครับเอาแล้วก็เดี๋ยวเชิญน้องสิไปพักผ่อนก่อนได้เลยครับไปเลยฮะ
ซีซีเลือกพี่ใช่ไหมถ้าได้สองหมื่นสองพันพี่ขอคืนนะ
กลับมาที่พี่เป็กกี้ครับเชิญครับ
ขอดูคุณพิมพ์ค่ะคุณพิมพ์
เชิญครับสวัสดีครับ เอาละครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวสิริวิมลจันดาเรืองนะคะชื่อเล่นชื่อพิมพ์ค่ะอาชีพก็มีวงดนตรีประจำแล้วก็รับจ้างร้องเพลงทั่วไปค่ะ
เอาละมีวงดนตรีประจำแสดงว่าอาชีพเป็นนักร้องรับจ้างอยู่แล้วแน่นอน
ค่ะ
ที่บ้านปกติทำอะไรครับนอกจากร้องเพลงแล้วมีไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะก็พอดีพ่อกับแม่แยกทางกันค่ะตอนนี้แม่อยู่ต่างประเทศพ่อก็บวชเป็นพระอยู่ค่ะแล้วก็ คือตอนนี้หนูโตมากับตากับยายตั้งแต่เด็กน้อยค่ะน้องตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ม ห้าค่ะก็ตอนนี้ มาหาเงินส่งน้องเรียนแล้วก็ส่งครอบครัวค่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าโอกาสของเราไม่เหมือนกับน้องคือเราไม่มีโอกาสเรียน
ไม่มีเลย
วันนี้ก็เลยตั้งใจว่า
อยากให้เขาประสบความสำเร็จ
ไปเรียนสูงๆเราจะเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าไปให้โอกาสคุณพิมพ์ค่ะคุณพิมพ์ขา
ค่ะ
คุณพิมพ์จะงัดไม้เด็ดอะไรมาสู้ในค่ำคืนนี้
คงจะงัดความสนุกสนานแล้วก็ มันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะคะในในในเพลงที่หนูเอามาโชว์
เอาล่ะเพราะฉะนั้นคำถามครับคำถาม จะเลือกหรือไม่เลือกครับ เอาล่ะเรื่องโชว์เนี่ยไม่ต้องสงสัยแน่นอนคำตอบครับ ตอบว่า เลือกนะฮะ ทั้งพี่เป็กกี้แล้วก็น้องเกรซครับ
เชื่อว่าเขามีดีในตัวอยู่แล้ว แล้วเราเองก็มีประสบการณ์ของเราที่แบบว่าเราเคยผ่านตรงนี้มา
ครับผม
เรียนดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆเกเชื่อว่าเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในแววตาพอสมควร
คำถามครับคุณพิมพ์จะเลือกใครครับ คำตอบนะครับ เลือกใครครับ
เลือกพี่เกรซค่ะ
เลือกน้องเกรซนะครับ เอาครับ เชิญน้องพิมพ์นะฮะไปนะฮะพักผ่อนก่อนได้เลยนะครับเอาล่ะ
เอาล่ะ
ไม่ธรรมดา
เหลือท่านสุดท้ายแล้วเชิญเลยครับน้องมะเหมียวครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยฮะนักสู้ฝันของเราแต่ละท่านมีแต่สาวสวยทั้งนั้นเลยเอาแนะนำตัวเองนิดนึงครับทำอะไรอย่างไร
ค่ะชื่อมะเหมี่ยวค่ะอรุมาประเสริฐศรีอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะเป็น นักร้องรับจ้างค่ะประสบการณ์เยอะมากค่ะแน่นค่ะแน่นมากค่ะ
แน่นมีงานทุกวัน
นั่งว่างทุกวันค่ะ
แน่นนี่คือวันว่างแน่น
ค่ะ
ไม่หยุดซักชุดเลยหยุดซักชุด
หยุดซักชุดก็ตอนนี้ชุดเปื่อยแล้วค่ะ
เรื่องประสบการณ์นี่คือไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึง
แต่แน่นอนครับเรามีเหตุผลที่เรามาสู้ในรายการจันทร์พันดาวเพราะอะไรครับ
หาเงินไปให้คุณพ่อทำฟาร์มเห็ดค่ะเพาะเห็ดขายคือปกติคุณพ่อจะเก็บขยะขายอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนะคะกับคุณแม่ถ้าเกิดว่าพ่อมีฟาร์มเห็ดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะช่วย สร้างรายได้ให้คุณพ่อเพิ่มขึ้นมาอีก
เห็นบอกว่าดูจากคุณพ่อคุณแม่เรานี่แหละในการเป็นแรงผลักดันในการสู้ชีวิตยังไงครับ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านเป็นกรรมกรมาก่อนเมื่อก่อนเป็นกรรมกรก่อสร้างคืออยู่กันสองคนตายายและลูกหกคนค่ะคือแกไม่เคยจะมานั่งบ่นว่าเนี่ยพวกแกเป็นภาระฉันนะอะไรอย่างงี้ไม่เคยค่ะคือเรารู้สึกว่าพ่อแม่เขาสู้มาได้แล้วเราอ่ะทำไมจะเลี้ยงพ่อกับแม่แค่สองคนไม่ได้
แน่นอนนะการตัดสินก็อยู่ที่คณะกรรมการทั้งสามท่านเพราะฉะนั้นขอเชิญนักสู้ฝันอีกสองท่านเชิญตรงนี้เลยครับ และ และแน่นอนความกดดันไปตกอยู่ที่พี่เป็กกี้อีกแล้วนะฮะ
แหมวันนี้ตัดสินใจยากจริงๆจริง
ๆพี่เป๊กจะเลือกใครครับ
เป๊กเลือกอาช้างค่ะ
เฮ้ย
เลือกใครนะครับ เลือกอาช้างนะครับเอาละฮะ เอาละครับขอเชิญอาช้างไปพักก่อนได้เลยครับ เอาละมาถึงทั้งสองท่านนะครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรครับขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมรายการของเราขอบคุณมากครับ เชิญเลยครับ โอกาสหน้านะฮะมาใหม่ได้เลยนะครับก็สรุปนะครับคุณผู้ชมครับทีมของพี่เป็กกี้นะครับได้อาช้างไปทีมของน้องเกรซได้น้องพิมพ์และทีมของพี่บอลได้น้องสิไปนะครับเอาละครับและช่วงนี้ครับเป็นช่วงข้อคิดคำคมนะครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและท่านที่เขียนมาในค่ำคืนนี้นะครับคือคุณ ปัญจภพนนสเกตนะครับจากจังหวัดเลยนะครับเขียนเข้ามาว่า ถ้าคุณเหนื่อย จงหยุดพัก อย่าท้อแท้ อย่าอ่อนแอวันข้างหน้ายังมีหวัง มีหนทางให้เราสู้ มุ่งฝ่าฟัน ถ้าเรายังมีชีวิตสู้ต่อไปนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ ช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมนะครับว่าเทคนิคของแต่ละท่านนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาในรายการจันทร์พันดาวร้องสู้ฝัน
ไม่มีใครเท่าเทียมทาน
โอ้ย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ
เก๋กูดรุดม่านสะพานพุทธค่ะ
เก่งมากๆเลย
สวัสดีเพื่อนๆ ขอ แรงใจให้ไทยผู้สิงห์หน่อยครับ
เชียบ